รายการค้าวันที่ เจ็ด มกราจัดทำใบขอซื้ออนุมัติ เพื่อจัดซื้อสินค้าจากบริษัทไทยซัมซุงจำกัด เป็นพัดลม สอง เครื่อง เครื่องละ ห้าพัน บาท สมาร์ทโฟน หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คอมพิวเตอร์ สอง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ซื้อครบ สามหมื่น จะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท เข้ามาที่ Smartbiz สามหกหก ได้เลยนะคะ เลือกที่ Procure to Pay ค่ะ เลือกที่ทำใบขอซื้อสินค้าให้ผู้จำหน่าย คลิกที่เพิ่มค่ะ เล่มเลขที่เอกสารเราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัตินะคะ วันที่เอกสารเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ เจ็ด นะคะ เดือน หนึ่ง ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ชื่อผู้จำหน่ายนะคะ เลือกที่บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทริกจำกัดค่ะ คลิกที่รหัสสินค้าค่ะ เลือกเป็นพัดลมนะคะ จำนวน สอง เครื่องค่ะ ราคาต่อหน่วยนะคะ จะเปลี่ยนเป็น ห้าพัน บาทค่ะ คลิกที่เพิ่มรายการนะคะ เลือกที่สมาร์ทโฟนค่ะ จำนวน หนึ่ง เครื่องนะคะ ราคาต่อหน่วยเปลี่ยนเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คลิกที่เพิ่มรายการนะคะ เลือกเป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ จำนวน สอง เครื่องนะคะ ราคาต่อหน่วยเปลี่ยนเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ซื้อสินค้าครบ สามหมื่น บาทจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน นะคะ เลือกที่มูลค่าส่วนลดค่ะ เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทค่ะ ตรวจสอบรายการให้ถูกต้องนะคะ แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ คลิกที่รายการค้าที่เราบันทึกนะคะ คลิกที่พิมพ์ค่ะ อันนี้จะเป็นใบขอซื้อนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทริกจำกัดนะคะ ซื้อพัดลมจำนวน สอง เครื่องค่ะ ราคาขายต่อหน่วย ห้าพัน บาทนะคะ จำนวนเงินเป็น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สมาร์ทโฟนนะคะ จำนวน หนึ่ง เครื่องค่ะ ราคาต่อหน่วยนะคะ เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ จำนวนเงินเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คอมพิวเตอร์ สอง เครื่องค่ะ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รวมเป็น ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ยอดรวมทั้งหมดนะคะ จะเป็น แปดหมื่นสองพัน บาทค่ะ เรียบร้อยแล้วกดปิดได้เลยค่ะ